บอกว่า ตามแม่เพชรให้หน่อยเมื่อกี้ได้ชุดเต็มไป โอ้คนรอหลายหลายคุณแม่
อันแม่สิเว้าให้ฟังนะแม่ฝันดีดีจักสิเป็นจั่งใด
เออเออ อีกแล้วใช่ไหมนี่
แม่น่ะฝันได้เอาของตลอด มื้อนั้นเนาะแม่ก็ฝันว่าเห็นของเขา แต่ว่าหันแม่ยังเอาแบ่งอยู่เดะ
ครับ
แม่เห็นของเขาแม่ก็ไปเอาของเขาแหม เมื่อคืนนี้แฮ่งอันนั้นหลาย
อืมอืมอืมเออ
เมื่อคืนนี้แม่ อันแม่นะ
ครับ
ฝันว่าแม่ไปไสบุปลาลูกคอกอะนะ ปลาลูกคอกปลาค่อน้อยนะ
ครับ
แม่เห็นเต็มอยู่ซั่นแม่ไปส่วนมาส่วนมาได้เครื่องคุ
อืม
เครื่องคุน่ะแม่ก็เทิงลิโตนมันฮดแต่โตเท่านี้ก้อยนั่นล่ะแต่ว่าก็เอาเพราะว่าจะมาหมกมาอันนั้นก็ได้ฉันใหญ่แด่แล้วซั่นยังมีอีกหมู่หนึงบ่ทันได้เอาตื่นก่อน
ครับ เออ
เพราะแต่ว่าแม่สิว่าฟังเหมือนแม่เขียนเลขเนี่ย
ครับ
ใส่ใต้หมอนไว้แม่ไปหาซื้อแล้วเลขหกตัว
มันคืออะไรแม่รางวัลที่หนึ่งบ่แม่ โอ้โห
แม่เขียนใส่ใต้หมอนไว้แต่แม่ยังบ่เสี่ยง แต่พัดแม่เขียนไว้ใต้หมอนนี่แม่สิฝันดีตลอดนะ
รางวัลที่หนึ่ง ชุดนี้ใช่ไหมแม่
แม่นแต่ว่าแม่ไปหาแล้วเนี่ยมันบ่มีหาหลายแผงแล้ว
ผมว่ามันต้องมีที่มาไปเอามาจากไหนแม่หกตัวอย่างเงี้ย
หกตัวนี้เดี๋ยวเลขออกกันแม่สิเว้าให้ฟัง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เว้า
แส โอ้แสดงว่ามีที่มา
แม่นมีที่มาคือกัน
แสดงว่ามั่นใจคักเลยนี่
มั่นใจอยู่แม่ไปหาซื้อแล้วลอตเตอรี่เขาก็ว่าคันสิเอาทั้งหกตัวจั่งซี้หายาก
อู้
หายากอยู่ล่ะซั่นแม่ไปหาบัดนี้ แม่ก็ให้พ่อไปเฮ็ดงานแม่นบ่แม่ก็ให้เลาหาให้นะ
อืม ไหนไหนขอดูหน่อยแม่
แม่ก็ให้เลาขอ้หาให้เนี่ยเลาว่าบ่มีหกตัวน่ะบ่มี
โอ เดี๋ยว
หาอยู่บ่มี
เอาสมมุติ FC หาได้นี่ทักหาแม่เพชรหน่อยเด้อ
ถ้าหาได้กันนั้นบัดนี้เขาเจ้าว่าเอาอันน้ำแอปน้ำหยังก็บ่มี
โอ
เขาเจ้าว่าหกตัวมันหายากอยู่
้ ครับ
บอกพ่อใหญ่นั่นหาให้เลยบอกเลยว่าถ้าบ่ได้จริงๆนะ
อันนี้
สามตัวก็เอา
อันนี้เปิดเผยไม่ได้
แม่นหกตัวนี่บ่ทันได้เว้า
จะเปิดเผยวันไหนแม่
ก็แม่คิดว่าให้มันนั่นก่อนให้มันได้ก่อน
ว่า
ให้มันออกมาเดี๋ยวก็สิว่าให้ลองเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวก็สิว่าแม่คุยอีก
ให้ลองดูก่อน
<laughs> สิว่าแม่คุยอีกแนวนั้นแนวนี้อีก
เดี๋ยว จริงๆอ่ะผมไม่เคยเจอเลยนะที่คุณแม่จะให้หกตัวขนาดนี้
แม่นแต่ว่าแม่บ่ทันได้เสี่ยงแม่เขียนไว้ใต้หมอนซื่อแม่ได้เอาของตลอดเลยนะ
มัน เอาตัวนี้ไปไว้ใต้หมอนแล้วปรากฏว่าฝันดีคักเลย
แม่นเมื่อคืนนี่โอ้เอาคัก เอาปลาคือเอาคักโพด
อันนี้เป็นสูตรหรือว่าเขาเอามาให้แม่
สูตรน่ะ
สูตร
เขามีคนเอามาให้ดอกแม่อันมีวิธีของแม่อยู่ล่ะแม่มีวิธีจับ
เข้าบ่อยไหมแม่ ตามย้อนหลังเนี่ย
แต่เก่านี่ก็ผิดหน่อย แม่มานั่งจับนั่งเฮ็ดอยู่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่นี่แต่ว่าสามตัวมันมา แต่ว่าบาดนี้มันประมาณว่ามันได้เลขจังซี่แม่ก็เลยจับใส่หกตัวนี่
สถิติที่แม่ดูย้อนหลังเนี่ยหกตัวนี่เข้าทั้งหกเลยไหมแม่
บ่เข้าหกก็เข้าสามแต่ว่าอันนี้มันสิมีมันเข้าแล้วมันสิเข้าอีกแม่ก็คิดว่ามันต้องมาบ่มาหกตัวก็ต้องมาสามตัวล่ะงวดนี้
โอ้
แต่ว่าแม่ก็ฝันดีฝันเอาของตลอดแต่ยังบ่ทันได้เสี่ยงเลยนี่เอาไว้ใต้หมอนซื่อๆแม่น
เนี่ยชุดนี้นะ ชุดรางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหมแม่
แม่น
วันนี้ที่เรียกทางช่องมาคือจะบอกชุดรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
แม่นให้หาซื้อเลยแม่ก็หาซื้อคือกันแต่แม่บ่ทันได้ได้
ป๊าด
แม่บ่ทันได้ได้
สูตรแม่น
แม่น
สูตรซื้อที่ถวายวัดใช่ไหมเนี่ย
แม่น
<laughs> เอาสำหรับ FC ที่อยากจะ ทักหาคุณแม่เราติดต่อได้ทางไหนครับคุณแม่ครับ
โทรศัพท์แม่ล่ะเบอร์เก่าหั้นล่ะ
เบอร์อะไรแม่เบอร์ไหน
เบอร์
ครับ
0959878 416
ถูกนะแม่นะไม่ตกคนของคนอื่นอีกนะ
ตกลงหันเขาเจ้าว่าโทรไปโอ้ยพ่อใหญ่นั่นละปล่อยว่าซั่นมันเป็นเบอร์ผู้ชายว่าซั่น รับก็บ่ไหวว่าซั่นโทรมาหยังก็ดอกกระเดี้ยเป็นร้อยสองร้อยสายแล้วมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
ต้องขออภัยชุดอันนี้ถูกใช่ไหมแม่
ถูก
ถูกแน่นะแม่นะ
แม่ไปเฮ็ด787แต่ว่ามันเป็น878หั้นนะแม่ไปืเฮ็ดให้ตอนนั้นแม่เฮ็ด787มันไปผิดตรงนี้ล่ะ
เออ อ ม ครับผม โอ้ต้องขออภัยนะครับผมแต่อันนี้ถูกเนาะ
จนมา แม่นจนมาโทรใส่กันเนาะโทรใส่กันให้แล้วโทรใส่กันขนาดยืนอยู่นำกันโทรไปยังตกผู้ชายบัดนี้อันยืนอยู่กับแม่เนาะ
โอ
บัดนี้แม่มาเบิ่งใหม่แม่เลยว่าเอา8ใส่ดูบัดนี้ซั่นดอกบ่เอา7เอา8เอา7ไปกลางเอา8ไปขวางทั้งสองเลย
้ เออ ครับ
ติดบัดนี้
โอ้ยเนาะ เราต้องขออภัยเด้อ FC แต่ว่าเขาไม่โทรไปแล้วเขารู้เบอร์แม่แล้วเขาโทรหาแม่แล้ว
แม่น
ครับ
อันเขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าว่าโทรไปยามใดก็ติดแต่ผู้ชายซั่นเขาเจ้าปล่อยอยู่ซั่นผู้ลางคนก็ว่าอันเลาก็บ่ปล่อยดอกเลาก็เว้าดีอยู่ผู้ลางคนก็ว่าปล่อยว่าโอ้มาโพดมาเกินว่าซั่นเป็นร้อยสองร้อยสายมันก็รับบ่ไหวเด้ว่าซั่น
ครับ คนดังเนาะ ครับผมเอาวันนี้นะฮะวันนี้ทางช่องได้มีโอกาสได้มานะครับว่าคุณแม่เรียกหา ว่าจะให้มาบอก รางวัลที่หนึ่งแหละคุณแม่
แม่นลองเบิ่งหั้นน่ะลองเบิ่งแม่ก็บ่ทันได้เคยเฮ็ดหกตัวดอก
เออ ครับ
แต่ว่าผู้เบิ่งแล้วก็สิว่าแม่คุยนะเบิ่งเบิ่งซะก่อน <laughs> เบิ่งซะก่อน
แล้ว ชุดที่เราปล่อยกันไป ที่อยู่วัดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับคุณแม่หรือว่าเหมือนเดิม
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนมีแต่ว่า
อืม
แม่สิเพิ่มอันนี้ให้แต่ว่า
เพิ่มอะไรครับแม่
เนี่ยเพิ่ม 14เพิ่ม14เท่านั้นล่ะเพิ่ม14เพราะว่าเลขอันหลักหน่วยแม่บนน่ะมันมี6กับ1เนาะ
อ๋อชุดสามตัว ครับ
บัดนี้แม่ถ้าคัน1มามันก็สิมีเป็น41
ครับ
บัดนี้ตามแม่เฮ็ดเบิ่งแล้วเนี่ย อันนี้มันก็มาคือกัน4114เนี่ย
ชุดสามตัวใช่ไหมแม่วันนี้
มาคือกัน แม่นมันก็มาคือกัน แต่ว่าแม่บ่ทันได้เอาเสี่ยงแม่เสี่ยงชุดนั่นล่ะ
แล้ว ชุดนี้
เออบ่ได้เสี่ยงเขียนไว้ใต้หมอนซื่อๆ
มีตัวไหนบ้างแม่ครับหกตัวเรา ครับ
แม่จื่อ
นี่แม่
มี356 546แล้วก็356 564
โอ้กลับแค่ตัวท้าย
แม่น
ชุดนี้ใช่ไหมที่จะฝาก FC วันนี้ครับแม่
แม่น
356 546 356 564
แม่น
ถ้ามันไม่มาหกตัวมันจะมาสามตัว
แม่นแม่คิดว่ามาแท้งวดนี้เพราะว่าแม่ฝันดีนะคันฝันบ่ตั๋ว <laughs>
สามตัวนี้จะเป็นตัวไหนครับแม่
สามตัวนี้ มันต้องติดหกนี่ต้องอยู่ท้าย
ครับ
ต้องแม่จับไว้สองตัวนี่แม่ก็46กับ56
46กับ56สามตัวไหมแม่สามตัวตัวไหน
สามตัวก็546แล้วก็356
546กับ356อันนี้คือชุดสามตัว
แม่น แม่น
ใช่ไหมครับแม่
แม่น
อู้รางวัลที่หนึ่งเลยนะแม่
แม่หาแล้วเนี่ย
ครับ
แม่หาแล้วมันบ่มีเขาเจ้าแผงลอตเตอรี่เขาเจ้าก็ว่าหายากอยู่แล้ว
มันหาไม่ได้เลยผมแม่
บ่มี เขาเจ้าว่าในแอปก็บ่มี
อืม ครับผม
เพราะว่าเอาอัน พวกนั้นนั่น เพิ่นขาย แฟนเพิ่นขายก็เพิ่นเลยว่าอั่น
ครับ
ตัวใดตัวใดว่าซั่นเด้เลยว่าหกตัวโอ้ยคันหกตัวบ่ต้องนั่นนะบอกว่าคัน เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาบอกได้เด้อสิไปหาเลขหกตัวโอ้ยหกตัวหายากแล้วไปต่างจังหวัดก็ยังหาบ่มีข้อยเคยไปแล้วว่าซั่นเอาหาเฮาฟุกเนาะ
อื ม
<laughs> หาเฮาฟุกหาเฮาหาพ้อนะ
รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
บ่ได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่ห้าที่สองที่สามก็ยังดีเด้
สามตัวนี้คือ546ใช่ไหมครับแม่
546กับอัน564 เพราะว่าที่จริงให้เอาหกนะไว้ท้าย
ครับ
แล้วหกไว้ท้ายอันนี้แม่เฮ็ดตามอันนั้นซื่อๆดอก
แล้วก็14นี่มาจากไหนแม่
14นี่แม่เบิ่งสถิติมันเคยมาแล้วมันเคยสับกันแต่ว่าในสูตรแม่มันก็มีเด้
อื ม ครับ
เพราะว่า4แม่เด่น4แม่เด่น
ครับวันนี้มาไม่เสียเที่ยวนะคุณแม่เนาะได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> ได้รางวัลที่หนึ่งจับหาเบิ่งผู้ใดได้ก็
โอ้โหมันจะหาได้ไหมทั้งหกตัวนี่
ลางเที่ยโซ แม่หาหลายอันหม้องแล้วยังบ่ได้
หาทั่วอุดรไม่มีเลย
บ่ทันได้ไปหมดดอกซุมร้านใหญ่ๆแต่สิไปทุ่งสิเมียงอยู่สิไปเลาะเบิ่งอ้ยู่อยู่ทุ่งสิเมียง
โอ เอายกให้ลูกดูหน่อยครับแม่
ทุ่งสิเมียงสิไปเลาะเบิ่งอยู่
นี่นะ FC นะ โอ้แม่เพชรบอกรางวัลที่หนึ่งเลยโอ้โห
ฝันดีมาก
มาโฉมใหม่เลยเนาะแม่เนาะ
ฝันดีมาก <laughs>
ฝันดีมากนะฮะ เป็นแนวทางนะ FC นะ วันนี้แม่เรียกมาเอารางวัลที่หนึ่งนะครับผม แคปไว้นะฮะ
หาลางเที่ยฟลุกหาลางเที่ยฟลุก
ครับ
ว่าบ่ได้เด้หั้นส่งท้ายปีเก่าหาลางเที่ยหมาน
ครับผม 356 546 นี่คือชุดสามตัว
จ้ะ
ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาทางนี้หน่อยครับคุณแม่ ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคุณแม่เนาะ มันไม่มีใครรู้นะว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะแม่เนาะ
จ้ะเราก็บ่รู้คือกันเราก็วิเคราะห์ไปจั่งซี้ล่ะเนาะยามใดก็ได้มันก็ออกอยู่ประมาณพู้น <laughs> แต่ผู้เขาหมุนเขายังบ่จักเลยว่ามันได้ตัวใด
ครับ ใช่ ครับผม เอ อ ครับผมเป็น